เพื่อนๆ <laughs> มาเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวช่วยเพื่อนค่ะ ที่อยู่ติดไร่ยายเห็นไหมคะข้าวเรางามงามจ้ะเพื่อนๆข้าวเรางาม ข้าวเหนียวที่ยาย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวยี่ห้ออะไร
กคแปด
กขแปดไม่ใช่กขหกใช่ไหม
บ่
โอ้กขแปดก็มียายรู้แต่กขหกนี่กขแปดค่ะ เพื่อน เดี๋ยวก่อนเด้อ มามาเกี่ยวข้าวซอยกันเพื่อนๆ พี่น้องลูกหลาน ข้าวงามอยู่จ้ะ เขาบ่ลมเขาเรางามงาม ข้าวเหนียวก็ขอแปด นี่จ้ะคุณอ่ะ งามงามค่ะ นี่สิให้เราให้เรานั่นเองแม่นบ่
อืม ให้เราแบ่งเอาเราสิเอาส่ำใด
อืม คนรุ่นเก่าก็คือว่ากี่กี่กำ
อืม
วางฟอนวางฟอนเขาจะกำ ในรอบ สามสิบ กว่าปียายเพิ่งจะมานั่งยืนเกี่ยวข้าวเนี่ย ยายยังไม่ลืมเด้ การเกี่ยวข้าวเพราะเราเป็นลูกชาวนา นอกจาก ส่วนมากยายจะอยู่ในสวนไง เนี่ย งามบ่จ้าเพื่อนๆ ตรงดีดีค่ะ งาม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 ตรงดี งามมากเลยดูดูต้น ก็บ่ค่อยล่มไปเลยหรอกจ้ะ อันว่างหันกับหมาดอกเลนเนี่ย สมัยนี้เขาเราเอารถเกี่ยว จริงๆแล้ว ถ้าเราทำกินเนาะเราดำดำแล้วก็เกี่ยวเองเนี่ยโอ้โหได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพื่อน อีหลีเด้นี่สำหรับความคิดของยายเด้ ถ้านาหวานจะสู้นาดำไม่ได้ นาดำยิ่งถ้า บำรุงดีๆก็ยิ่งได้เยอะค่ะ หญ้ากับบ่มีหญ้าไม่ขึ้นเลย ได้น้ำหนักได้รวงงาม ยกเว้นว่าไม่แล้งหรือน้ำไม่ท่วมเนาะ แต่ถ้าหวานน่ะก็ ต้องต้องใช้ปุ๋ยเยอะ เอ่อ เม็ดเล็ดข้าวก็ อย่างว่าแหละเพราะว่า เอ่อมันเร็ว ทันใจ หวานเนาะจ้ะแต่ถ้าดำนี่ก็ต้องใช้วัน วันนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งตานี่หนึ่งไร่นี่ชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จ แต่ถ้าดำอ่ะต้องดำเป็นวัน ถึงจะเสร็จ แต่ว่าได้ผลดีกว่ากันเยอะ ยายน่ะชอบมาก เอามันเบิดละบ่ล่ะ <laughs> อ่อนหลายเครื่อง มองไม่เห็น <laughs> นี่จ้ะ แดดนะ พอสำนีเด้อเพื่อนๆเด้อ ยายมาให้ดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าว อ่าพอสำนีจ้ะหวังว่าจะมีประโยชน์นะจ๊ะ สวัสดีจ้า